อัจฉตเคปานุเปตัง บุตธังสรณังคัจฉามิ อัจฉตเคปานุเปตัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ อัจฉตเคปานุเปตัง สังฆังสรณังคัจฉามิ
วันนี้ ตมบ่าย ไปแสงกว่าวันพุธที่2พฤศจิกายนพุทธศักราช2565สอนและสธรรมจริยาวิชาพิธรรมปิฎก ธรรมสังคณีและพระองค์ทางอรรถกถาและฎีกา ข้อที่3วากยะที่มีโทษและการแก้โทษของวากยะนั้นๆเป็นต้น กรุการมณิกธรรมะ กรุการมณิกธรรมะ อันนี้บอกว่า ผล นี่เฮ ทาโด เหตุ แล้วก็บ่ได้ ปัจจยปันและปัจจัยบ่เนาะ อันนี้เป็นปัจจยปัน
ปัจจยุบัน
อันนี้เป็นปัจจัย
ปัจจัย
อันนี้ปัจจัยนี่ปัจจัยอย่างนี้
ปัจจะก็ได้นะปัจจนิก
ปัจจัยนี่ไม่มีปัจจัยทั้งหมด
อ๋อปัจจยุบันกับ
ปัจจัยปันอันนี้เป็นปัจจัยปันนี่
ปัจ
นี่เป็นปัจจัย
ปัจจัย
แล้วมูลาจีบะจิตสีเสสวินดอ ดอโซจีวิจิกจาเน
ครับ
ก็เป็น กรุการมณิกาธรรมะ ผู้กระทำให้เป็นอารมณ์โดยแน่ กรุการมณธรรมะ สิ่งที่ถูกกระทำให้เป็นอารมณ์โดยแน่ ကတုနော်ဖုကထံကမ္မစိန္တိတုကထံဖွန်လာဓမ္မဟေတုတနိဗ္ဗေဟေတုဓမ္မပจယုပံပច្ចယဒီလောကီယကြီးကျစေဟောဝင်းဒေါဒေါသမူလကြီးဆောင်မောဟမူလကြီးဆောင်ဒုက္ခဆောက်ကဝင်ကြီးနေကျေရစီစစ်စစ်ကြဝင်းဒေါจတုစီဝိจิကကြနေจรุจအာနေจรุจနိဗ္ဗာနာရုစစ်ပါဒီနေ့ဒူနော်ဒီနေ့ပြင်လာနိုင်ကျစေဟုတ်မီမကတလကောတရအမကတကြီးယစစ်ကြမီယူလူအံကန်ထူကထံဟိုက်ပင်အာလုံးတွေနဲ့ได้แต่မကရာကြီးယစစ်ကြအေအဘိညာဉ်ကြည့်ပရာစိတ္တဝိจရဏအဘိညာဉ်ပုဗ္ဗေနိဝါသနုစတိအဘိညာဉ်အနာဂရသအဘိညာဉ်နိုင်ကရုကာရမဏမိုက်မီလေမိုက်မီလေလောဘမူလကြီးမဟာကုဆုံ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 လောကုတ္တရာကြီးမိုက်မီလေเข้าใจเนาะ
ก็
ถ้าเยอะเยอะดูให้อย่างเช่นเยอะดูให้อย่างเช่น มกราจีเนาะ
ครับ
มกราจี ไม่ทำแบบนี้เลย
ไม่ทำแบบนี้คือ
ก็ อย่างเช่นอันนี้เป็นแบบ กรงกัตวะ
ครับ
เข้าใจไหม
อ๋อเคารพใช่ไหมครับ
คารกความคารกมีความคารก
ครับ
ที่นี่เราไม่เนาะสปอโลโก สปอโลโกที่นี่พูดถึง มากุศลจี บา มากุศลจีบาใช่ไหมครับ
ครับ มหากิริยาใช่ไหม
มากริยาจี
แปด
มากริยาจีแบบไม่เอา
สัมปยุต
มากริยาญาณสัมเบียวที่นี่ได้ดูเนาะแบบไหน ใช่ไหมครับมากุศลจีแบบเอาเนาะ ใช่ไหมครับมากุศลจีแบบเนาะ มาดีก็มากริยาญาณสัมโยจีสี อันนี้มากุศลใช่ไหมครับมากุศลญาณสัมโยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นโลกียะชนอเนี่ยสตปฏิมะอันนี้เป็นพระราชา มากุศลญาณสัมโยแล้วก็มาสุดท้าย มากริยาญาณสัมโยจีสีแล้วก็อรหัตมรรคอรหัตผล น่าสนใจเลยก็น่าสนใจเลยอุปมาอุปเมยที่ย ใช่ไหมครับ ยราชานันสปโลกกรองกรองดิมารราบิดรบนานักรองดินาหิเดราชานันไดสวะอาสนาอุทหารดินาอิจลิกมารินิกรองดิเดหตกาเลဟောရိဒနေလေဝဟောရန်ဒီတဲ့ ချက်ကျင်နော် ဘုန်းကြီးဘော ชัดเจนนะ
พ่อแม่ก็เหมือนเดิมไม่เคารพลูก
ใช่อย่างนี้เลย
ต่อให้ลูกเป็นใหญ่ขนาดไหนก็ตาม
อัตโนมหตกตกตตายะ อัตโนมหกตตายะเนาะ ทีนี้พิจารณาวิเคราะห์ครับพิจารณาทางวิเคราะห์มหกตตายะเพราะความที่เหตุต้น
ที่แห่งเจ โตปริยาน
เนาะอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าอัตโนเนาะ
เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความเป็นใหญ่ครับ
เพราะความที่เหตุต้น
เป็น
เป็น
ผู้ถึงแล้ว
ผู้ถึงแล้ว
ซึ่งความเป็นผู้ประเสริฐ
ซึ่งความเป็นผู้ประเสริฐซึ่งความเป็นผู้ใหญ่ ก็เลยไปที่นี่มหะแปลว่ามหันตศัพท์ อย่างนี้บ่เนาะ มหันตังบ่ มหันตังกโต มกโตบ่ เข้าใจแล้วมหันตังกโต มหกโต
พูดถึงแล้วซึ่ง พูดถึงแล้วซึ่ง
ซึ่งผู้ใหญ่
ความเป็นใหญ่ใช่ไหมครับ
ซึ่ง มหันตะบ่เป็นอันตะ
มาพูดถึง
หรือว่ามหันตะมหามาจากมหันตะเลย
ครับพูดถึงแล้วซึ่ง
มหันตังมหันตังเลย
ม
มหันตังกโตมหกโต
หันตังคโตมหคโต
มหกตัสสะบาว มหคตตัน ซึ่งความเป็นแห่งต้น ผ
ถึงแล้ว
ู้ถึงแล้ว
ซึ่งความเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ความใหญ่ อันนี้ชัดเจนแล้วเนาะอันนี้ชัดเจนแล้ว ทีนี้ก็บอกว่ามีบอกอยู่ว่าเนาะของพระโสดาบันของพระสกทาคาของพระอนาคา มาเฮ มาเฮต้องเป็นของตนเท่านั้น คือ อะไรเนาะ
ต้องเป็นของตนคือ มีมรรคใช่ไหมครับ
คือเช่น
เป็นเช่นกับ ได้ รับได้
ต้องเป็นของตนเท่านั้นคือเช่น อรหัตมรรคของพระมหาโมคคัลลาน มากริยาจีของพระสารีบุตรไม่เป็นกรุการมณะและกรุการมณิกะ
แต่เป็นอารัมมณปัจจัย
เป็นแค่อารมณะ
ให้กับพระโมคคัลลานะได้ที่เหลือก็เหมือนกันนอหนูครับอาจารย์ไม่มีแม่หันครับ
นะ เมื่อ
ก็ที่เหลือก็เหมือนกันนอหนูตรงหลังเหมือนครับ
นี่ว่าตรงกันมาเฮ ได้เลยครับ
หมายเหตุต้องเป็นอารมณ์ของตนเท่านั้นคือเช่นอรหัตมรรคของพระมหาโมคคัลลานะมหากิริยาจิตของพระสารีบุตรไม่เป็นครุการมณะและครุการมณิกาเป็นแค่อารมณะที่เหลือก็เหมือนกัน ก็คือเสพเฉพาะอารมณ์ของตัวเองครับของคนอื่นเป็นครุการมณะไม่ได้ครับ เป็นได้แค่อารมณะเฉยๆทำปกติ แต่ถ้าเป็นของตัวเองจะเป็นเข้าถึงขั้นความเป็นครุการมณะครุการมณิกะได้ อย่างนี้ครับความหมายในที่นี้ครับหมายถึงแบบนี้ แสดงว่าพระพุทธเจ้าก็เข้าของตัวเองก็เป็นครุการมณะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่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 
ของคนอื่นไม่ได้
ใช่ใช่ อย่างเช่นบอก สารีปุตตะเถโร สารีปุตตะเถโรตถาคตสะโพธิสัตหติ
ครับ
อันนี้เป็นที่นี่เกี่ยวข้องกับวากยานี่เนาะ เกี่ยวข้องกับวากยานี่ อย่างเช่นบอก สารีปุตตะเถโรตถาคตสะโพธิสัตหติ ย่อมเชื่อถือ
ย่อมเชื่อถือ
บอเด
ซึ่ง
อรหัตมญาณ
อรหัตมรรคญาณของพระตถาคต
ของ ใช่ ทีนี้ สัตหติองค์ทางของสัตหติ สัทธาเจตสิ
ครับ
ที่มีอยู่ในมากริยาญาณสัมโยจิสี่ ที่เกเคนในสันตานของพระสารีบุตร
ครับ
อันนี้เป็น ถ้าส่งข้อแล้วก็เป็นกรุการามณิกาธรรมะ
ครุการมณิกะ
ผู้กระทำ
ครับผม
ผู้กระทำสารีพระสารีบุตรผู้กระทำตถาคตสาโพธิ
โพธิงเป็น
อรหัตมญาณของ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เป็น
กรุการามณะ
ครุการมณะ
อารมณ์ที่ถูกกระทำ
โดยหนักแน่น
โดยแน่
ครับ
อันนี้เนี่ยไม่
เอ้ย
เพราะว่าไม่โดยแน่เลยเพราะว่า
อ๋อเป็นอาระ
ของพระพุทธเจ้าเลย
ครับเป็นอาระมะ
เป็น คนละคนคนละคน
อ๋อครับ
คนละที่ ใช่ไหมครับ สัตหติอ่ะ สัตหติเป็นสัทธาเจตสีที่มีอยู่ในมากริยาญาณสัมโยจิสี ที่เกิดขึ้น
ในสันดาน
ในสันดานของ
พระอรหันต์พระสารีบุตร
ในสันดานของพระสารีบุตรในที่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
มากริยาจีเป็น เกิดขึ้นในสันดานของพระสารีบุตร
เป็นครุกะ
ใช่ไหมครับ แต่อรหัตมญาณบอเดอรหัตมญาณมันก็เป็นของ พระตถาคตเจ้าที่เกิดขึ้นในสันดานของพระตถาพระพุทธเจ้า
พระพุทธ
ก็เลยเป็นอารมณธรรมดาได้
อ๋อ
ไม่ได้กรุการมณะกรุการมณิกา เข้าใจไหม
พระสารีบุตรก็เป็นอารัมมณะเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่อารัมมณะเฉยๆพระสารีบุตรเป็นในด้วยอย่างนี้พระสารีบุตรเป็นครุการมณิกาธรรมะ
พระพุทธ ครับ
สัทธาเจตสิกပေါ့နော်สัทธาเจตสิกที่มีอยู่ในมาคริยญาณสัมปยุต ในเป็นอารามณิครุอารามณิกาธรรมะเฉยๆ
ครับ
ไม่เป็นอธิปติอุปนิสยะ แล้วก็เป็นตถาคตဘောဓိ
อืม
ဒီအတ္တမညာပေါ့ခေါพระตถาคตเจ้า เราไม่ใช่ของของตรงเลย
ครับ
คนละคนคนละคน
ถ้าเชื่อในปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ของตนนี้ก็ค่อยว่ากันใช่ไหมครับ
ฮะ
ถ้าสมมุติเราเห็นประโยคสาริปุตตเถระสะสาริปุตตเถโร อัตตโนโพธิงสัทธหตินี่แหละครับ
อันนี้ได้
อย่าง อันนี้ได้เป็นครุกะใช่ไหมครับ
ได้ใช่ ได้อันนี้อย่างนี้ได้แต่ว่า ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะยกตัวอย่างเฉยๆเนาะในพระบาลี
ครับ
ก็ มีตัวอย่างอาจจะมี อะไรคนละที่
ครับ
พระในภาษาไทยบอกว่าอะไรคนละที่
คนละอารมณ์
คนละอารมณ์
ครับ
คนละธรรมบอก คนละธรรม
คนละสภาวธรรมใช่ไหมครับ
คนละสภาวะธรรม
ครับ
เพราะว่า ไม่เหมือนกันสันทาน ใช่ไหมครับมากริยาที่สัตหติเป็นองค์ธรรมของพระสารีบุตร บอได้เป็นองค์ธรรมของพระตถาคตเจ้า
พระพุทธเจ้า ครับ
ก็เลยไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ของตรงเลยก็เลยเป็น
อืม
อารมณธรรมดา ถ้านี่เลยเป็นพิธานเนาะ ท้องรู้พิธานเลย กรุกา รามณะ อย่างนี้เลยครับ ว่าอย่างนี้เนาะ เข้าใจแล้วนะ
ครับผมคือรู้อารมณ์เฉพาะของตัวเองไปรู้ของผู้อื่นไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ถ้ารู้ของผู้อื่นก็เป็นอารมณะเฉย
ที่ข้างล่างเคียงเลยเนาะ อารมณะชีได้
ๆไม่เข้าถึงความเป็นอธิปติอารมณะ
ใช่
ไม่เข้าเป็นอารมนาธิปติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ทีนี้นี่ไม่เคียงแล้วเนาะ
ครับ
นี่ก็เรียกมาจากเนาะดูว่า
อาจารย์ ไอขยายสอนนะครับ
ให้ แล้วก็ต่อมานี่ตัวอย่างที่สามเสร็จแล้วเนาะเพราะว่า เกี่ยวข้องกับยุติฐานลิยะและยุติฐานิกรณะ ที่อธิบายก็เป็นตัณหาเนาะ ไม่เกี่ยวแก่โทษ เป็นโทษ แล้วก็ต่อไป ว่าอันนี้เป็นวิโรธิโทสะเป็น มาทิสุ
ครับ
มาทิสุ ในพองพองขอหาตัวอย่าง ประโยค ประโยคสังเคปะ ประโยคสังเคปะ แล้วก็เป็น ประโยควิถาระ ยัมปนิธาวาสิตันตัน ปริกาปริกตาเวตุปริยติปาจนထတောအာဟုတေနသမောထာနေတဝတယောပိဝိနည်းတယောညေယာ ပရိယတိဟိမာပရိကသမ္ပါရဏအာတေစုပရိကံယုတ်จတိ အထပုရိသော ကုဋ္ဌာလပိဋိကံ တောင်းယကံ အာတေစုယံကေကြိပါจနာမိပယုတ်ကဝိထာရပယုတ်ကပင်ဝိဒောတိထိုးထိုတိမိနိယခွံခရဲကံတို့ ก็กิที่นี่เป็นเนาะโทတိမိနိယခွံရဲကံคือစင်ခေပါလက်ဝိထာရ ခရဲစင်ခေပါလက်ဝိထာရ เขียนแค่นี้ก็เป็นเข้าใจเนาะ โทတိမိနိယခွံခရဲကံคือစင်ခေပါလက်ဝိထာရခရဲကံอย่างนี้พูดได้อย่างนี้ เพราะพระทักราจารย์ยามพระทักราจารย์ที่นี่เป็นเนาะ กล่าวเสด กล่าวเสด สิงเคบะ เท่านั้น ยังไม่กล่าวเสด กล่าวเสดด้วยย่อได้เนาะ ย่อแก้วิริโดโดริมินิยกังขยกัน ไปไหนเนาะ แกะแน่ๆหน่อย ယောဂကဲဝိရရိတို့คือโทတိမီနီယခွန်ခယကံคือ စင်ကေပါလဝိထာရพระพระราชกล่าวเสดโดยพิสดาร ด้วยอันนี้เราก็ได้ ด้วยประโยค ขอไข่ แล้วก็คุยได้ไปเนาะ คุยได้ไป อันในโลกของกันอันในโลกกันแล้วก็เป็นถ้าไม่เข้าใจก็เขียนใหม่ก็นิมนต์พร้อมกัน
แปดวิโรธิโทษคือโทษที่มีเนื้อความขัดแย้งกันตัวอย่างที่สี่ การแก้ซึ่งวิโรธิโทษคือโทษที่มีเนื้อความขัดแย้งกันโดยสภาวะ เช่นก ยังพระเนธาอวาสิทังตังปีตากังปิฎกัตถวิทูปริยติภาชนัตถโตอาหูเตนะสโมทาเนตวาตาโยปิวินยาทาโยเยยา ขอปริยติปิหิมาปิฎกะสัมปทานีนาติอาติ ทิสุปิฎกันติอุจติ อาทาปุริโสอาคาเชยังกุทาราปิตกังอาทาย ติ อาทายติอาทิสุยังกินจิภาชนัมปี ปโยก เป็นวิโรธิโทษคือโทษที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน คือสังเขปะและวิธาระเพราะพระอัตถาจารย์กล่าวแสดงโดยย่อเท่านั้น ยังไม่กล่าวแสดงโดยพิสดารประโยคขอแก้วิโรธิโทษคือโทษที่มีเนื้อความขัดแย้งกันคือสังเขปะและวิธาระเพราะพระอัตถาจารย์กล่าวแสดงโดยพิสดารด้วยประโยคขอ
ก็คือประโยคกเป็นสิงเคปวาจาใช่ไหมครับประโยคขอเป็นพิสดารวิธารวากยะ สมมุติว่าถ้า ไม่มีว่าประโยคขอไข่ ก็เป็น ประโยคกอไก่เป็นโทษเลย เป็นโทษอย่างไร สิงเคปะปอแล้วต้องบอกขยายเลย ต้องบอกขยายเลย ถ้าไม่บอกขยายวิธาระแล้วก็เป็น
มีโทษ
เป็นมีโทษเป็นวิดอริโทสะ วิดอริโทขยายกันว่าละกัน ต้องขยายกันว่าสิงเคปะวิธาระต้องมีเลย ต้องมีเลยสิงคกะสิงเคปะมีแล้วก็เป็นต้องมีวิธาระอย่างงี้ပေါ့
ครับมีย่อต้องมีพิสดาร
มีย่อต้องมีพิสดาร จะได้มารดาปัญญาบกงเข้าใจ
ครับ
สิงเคปะมีแล้วเราต้องมีขยายเนาะ ต้องมีขยาย เข้าใจเนาะ
ครับคือพูดตัวย่อไปก่อนตอนแรกก็คือคำว่าปริยัติ ก็คือยังงงๆอยู่คืออะไรใช่ไหมครับยังไม่อธิบาย
ไอ้ยังก็เป็น เขียนสรุปบอกเขียนสรุปเขียนแล้วบอกสิงเคปะเขียนแล้ว
ครับใช่
เขียนแล้วก็เป็นต้องขยายอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นขยาย
คืออะไรครับปริยัติตัวนี้คืออะไรต้องอธิบายอีกใช่ไหมครับ
ต้องได้บ่ายต้องได้บ่าย แต่ที่นี่ก็เป็นเนาะประโยคขอไข่นะที่นี่ไม่เอาประโยควิถาระบอก ไม่เอาประโยควิถาระแกแต่ว่าอากมะดานิกรณาได้ แล้วก็ญาปกะเหตุวากยะได้ แต่ที่นี่พวกเราก็เอาเป็นวิถาระ ถ้าเป็นย่อๆก็เป็นอย่างนี้ก็ได้เอตอุปปริเอกริอุเบกขาสมันปัสสติ สมันปัสสติอปปปริหตวาปัสสติอโท ก็เลยเป็น
ตั้งแต่สมังถึงอโทนี่เป็นวิถาระใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอก็เลยเป็นพง หวังว่าผมก็
นี่เป็นสังเขปะ
สังเกตว่าผม จะเปลี่ยนตัวอย่าง อันน้องเมอันนี้เป็นเนาะแต่ว่าได้อยู่ไม่ได้ก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นน่ะลวงกันอยู่ลวงกันว่า
ครับ
วิถาระวกยาได้อากมะดานิกเรอากมะดานิกรณวกยาได้
ครับผม
ญาปกะเหตุวกยาได้ไม่ใช่เฉพาะวิถาระ
ครับ
ก็เลยเป็นผมก็ อย่าแก้
โอ้เปลี่ยนอุทาหรณ์
แล้วแก้แล้วเนาะ ปริยาอุดาหรณ์ว่า
ได้ครับผม
นี่เลยนี่เลยเอานี่ดีกว่า
เพราะว่าอันนี้ยังไม่อธิบายว่าอุเบกขาเป็นยังไง ใช่ไหมครับ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเพราะที่เก่าเป็น
ขอ
สังวกยะ มีอยู่พร้อมกัน
อ๋อไม่ได้เจาะจงเฉพาะอัฏฐสรินีครับผม
วิถาระ ก็เลยบอกว่าต้องการเป็นวิถาระ
ครับผมสมังปัสสติถึงอัตโถนี่เป็นวิถาระ
วิถาระได้ใช่ใช่
อ๋อเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าสงเคราะห์หมดเลย
สุวรรณยสุวรรณยสุวรรณได้เลยถ้าเป็นวิถาระวกยะสิงคโปร์วยะเห็นแล้วก็เป็นใช่อย่างนี้เลย
อัตโถอธิบายว่า
อันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆอัทอได้บายอใช่
ครับ
วกยะเนาะอุเบกาอุเบกกจาวิหรติดี
นี่บทตั้ง
อันนี้ปุตตัน
ทำตัวจำแล้ว
ปุตตัน
ครับ
เอตาอุปปติติเอกติอุเบกขาอันนี้เป็นประโยคสิงเขปะเลยครับ
ครับ
สมันปัสสติอปกปฏิกหตวปัสสติดีอทอเป็นวิถาระเลย
ย่อม วิถาระ อธิบายนะ
ได้บาย วิถาระ ဖတ်ကောနော်ဘုနိ
อัจฉตเคปานุเปตัง บุตธังสรณังคัจฉามิ อัจฉตเคปานุเปตัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ อัจฉตเคปานุเปตัง สังฆังสรณังคัจฉามิ